โอ้ย ทางนี้ก็วิวดีทั่วนี่ มีคลองพร้อม ได้แล้วบ่ ที่ซื้อนะ
ไอ้บ่ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว
ไร่ละ 5 ล้านนะบ่
เออ ได้แล้ว
ตกลงล่ะ
ตกลง เซ็นสัญญาโอนเรียบร้อยแล้ว
โอ้ อายุนำหน่อยเด้อ
ของคนอื่นนี่แหละ ว่าของผม
งามๆ นี่ ซูซูกินี่ก็งามนี่
งามเบิดละ มีเงินซื้อ
มีคันนึงจอดอยู่ในหมู่บ้านนะ จอดถิ่มไว้เลยนะ เป็นซูซูกิ
อันไปถามแพงๆ เนี่ยบัดนี้ เขาไปถามเนี่ยแพงแพง โอ้ สิใส่อยู่เด้
เพราะถ้าซื้อนี่ก็ซ่อมหลายเติบเลย สีเสือไปเบิดละ วิทาร่ามันเอาเครื่องใหญ่มาใส่โพด 1,600
โอ้ เขาก็สิว่าวัดใส่จิ๊บใส่หยังจิ๊บน้อยพุ้นล่ะ แม่นบ่ล่ะ ในยุคนั้นเด้ ความเข้าใจของคนสร้างรถในยุคนั้น แต่ว่าเจ้าของยี่ห้อบ่ถึงก็เอาลดลงมาจักหน่อยจังซี่นะ เออ จากเขาที่ 2,500
หัวบ่ หัวบ่
แม่น สิบอกดอกไปโลด นี่มันอีหยังนี่ อีหยังนี่ ตกลงอีหยังนี่ นี่จังซี่ล่ะ นี่ นี่จังซี่แต่ภาพผู้สวย
โอ้ ไปซ่อนหนองบัวซอบ่
เออ อำเภอหนองบัวซอพุ้นล่ะ ไป ไปเลย บ่มีรถ เบิ่งให้ดอก โอ้ วิวงามบ่ วิวงามบ่ โพด โพด
หนองบัวซออุดร
โพด วิวงามบ่ เห็นเด้ หลวงพ่อขาว หลวงพ่อขาวอยู่ตรงภูเขาเลย สายแคมป์กันบ่นี่ แม่นบ่
แม่น
เออ
ปลูกแต่อ้อย บ่มีบ่ ข้าวโพด บ่มีเนาะ
บ่
ข้าวโพดกินบ่วะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
นี่แหม อยากมาถ่ายปาล์มแหม ปาล์มมัน คนกำลังเอาปาล์มกองไว้ได้หลายแล้วนะ ถ้านี่มีไผถ่ายเลย โอ้ย ยามมื้อแลงงามแท้พี่น้อง พุ้นน่ะ ออกจากบ้านจากซองมาเนี่ยเด้อ อย่าอยู่แต่หน้าคอมหลายเด้อ
โดยเฉพาะหมู่บ้านศุภาลัยน่ะบ่
แม่น เออ พอซุมอยู่ศุภาลัยน่ะ ซอย 2 บ้านเลขที่ 19 น่ะ เซา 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 ออกมาแน่ ออกมาใช้ชีวิตแน่ อย่าให้ชีวิตใช้เฮาหลาย เป็นแต่ทาส ไอ้แม็กทาสหยังหลาย อุ้ย บอก บ่จักคำว่าชีวิต นะ ถนนบักงาม
นั่นน่ะตามมาเด้อหั่น นั่นน่ะตามมาเด้อหั่น โอ้ ว่า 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 ดึกๆ มา
นั่น ภูไฟลมมันไปทางนี้ เห็นบ่นั่นน่ะ โอ้ เห็นบ่ เฮาไปทางนี้ คนละทาง
ถนนต่อหากันเบิดเนาะ ไปทางใดก็ได้
เออ หม่องใดก็สอด บ่มีหม่องใดขี่ไปตกโลก ตกออกนอกโลกปุ๊บเนาะ มาสอดกันคือเก่าหั่นล่ะ เพราะฉะนั้น ยามขับรถน่ะ อย่าไปว่ากันเด้ว่า มันยังคือบ่จักทาง หลงทางนั้นทางนี้ สุดท้ายมันก็สอดคือเก่านั่นล่ะ
เออ
เอ้ย งามงามงาม เห็นนี่หมู่บ้าน
มื้อที่กลับจากอุบลน่ะ ด้วยไอ้มโนภาพอันเก่าเนาะ
เออ
ถนนแถวเส้นพุทธ ไอ้สามพันโบกนะ
เออ
จังซี่เลยเนี่ย
โอ้
ไปตอนนั้นจังซี่เลย
โอ้ นักมวย นักมวย นักมวย
บาดที่นี่
นักมวย
มื้อน่ะ โอ้โห แบบโคตรแย่เลยว่ะ
เอา ถนนเนี่ย
ร่อนไปเลยเนี่ยนะ
โอ้
ขับได้บ่เร็วเลย
ลาดยาง เออ โลกพระจันทร์ โลกพระจันทร์
โลกพระจันทร์ครับ แล้วเฮ็ดทางเป็นระยะระยะอีก มัน โอ้ ถนนบ่ทนเลย บ่เป็นตาไป
นะ ก็แสดงถึงหลายๆ อย่างล่ะ ถนนมนๆ น่ะ มันแสดงถึงประสิทธิภาพการเฮ็ด
ตะกี้หนูถนนดี
เออ
โอ้ ตัดสินใจผิดแล้วที่ออกมาเส้นนี้
โอ้ ทางนี้แหม งามแท้
ภูไฟล่มบ่เติมนะ
จัก บ่ฮู้กัน ไม่ใช่คนแถวนี้ครับ
แดง
มองเขาไปนี่ ลุงนินก็เคยไปเด้
บ่เคย บ่เคย
เคย เดี๋ยวผม เดี๋ยวจะเบิ่ง อ๋อ มองนี่บ่อะไรจะเบิ่งเอา
ว่า
อีหลี แต่เขาแบบไปแบบผ่านๆ ซื่อแหม เออ
เขาไปหยังก่อนนะ
เขาไปหาถ่ายรูปสต็อก
ไปถ่ายอันดอกไม้นะบ่ ที่ฝนตกนะบ่
จักบ่ฮู้
มันมีช่วงหนึ่งที่ไปถ่ายแล้วฝนตก
ลืมแล้ว ลืมแล้ว
เดี๋ยวถ่ายพรีเวดดิ้งบ่วะ ไปกับไอ้วิบ่วะ
จัก
ถ่ายพรีเวดดิ้ง เออ เป็นร้านกาแฟดอก แล้วก็มีดอกไม้
แม่น อีหยังนี่ อีหยังนี่ เฮ็ดสะพานใหม่บ่ พู้นจุดหมายเฮาเนี่ย จุดหมายเฮาเนี่ยนั่นน่ะ
ผาสิงห์
เออ นั่นนั่นนั่น
โอ้ เป็นหน้าผาอยู่เว้ย
เออ ใครที่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าแชร์นะครับเด้อ บ่มีประโยชน์ดอก เบิ่งแล้วก็ปัดผ่านไป บ่ต้องแชร์ต้องเชื่อดอก ไร้สาระ นี่ วัดป่าภูผาคำ ความภูไปนี่ก็จังหวัดหนองบัวลำภูเด้นี่ มันคนละจังหวัดเด้นี่ นี่บัดนี้เฮาสิเลี้ยวนั่นนั่นนั่น ซ้ายนั่น ซ้ายนั่น พุ้น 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 เห็นบ่
ซ้ายนะบ่
เออ พุ้น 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 โค้งเลย เห็นบ่นั่นน่ะ จำได้บ่ จำได้ไปบัดนี้ วัดถ้ำสหายนี่
บ่ บ่
นั่น จำบ่ได้อีก
วัดถ้ำสหายตัวนี้
เห็นบ่ นั่น จิบกาแฟแลภูน่ะ เห็นบ่ จำได้ไป จำได้ไป
บ่ จำบ่ได้
โอ้ย
กาแฟแลภู จำบ่ได้
อิหยังวะ
บ่ได้มา
โอ้ย นี่ นี่ล่ะจุดหมายเฮา บ่ไกล บ่ไกลดอก บ่ไกลบินตกนี่ล่ะ เอากางแถวนี้ก็ได้ตัวนี้ วัดป่าภูมิลินทร์ ภูมิลินทร์ เสียบรรยากาศแต่มาพากันมาฉีดยาฆ่าหญ้านำทางนี่ล่ะนี่ อย่าพากันมักง่ายหลายแหม ชีวิตแหม อู้ ไร้สาระ จำได้ยัง จำได้ยัง ว้าย
เอารถไผมา
ก็รถพี่ล่ะ
บอกมา
เออ พุ้นเห็นบ่ พุ้น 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 เห็นบ่
วัดบ่
จักแล้ว อิหยังแล้ว
ไปนอนวัดกันดีเลย
โอ้ย บ่ไปดอก
แต่ว่าให้ตื่นเช้า
เอาบ่ ย่านผีหลอกบ่
ตี
ไปหม่องที่เขาให้กางเต็นท์ได้ แล้วก็เสียผู้ละ 100 นั่น มัน
ก็ว่าจะไปวัด นอนวัดนำเพิ่นน่ะ อ๋อ ที่ว่าวีให้เทไปนอนน่ะ วันนี้ตื่นเช้านอนวัดน่ะ เออ นอนนั่นอยู่ เดี๋ยวกูมาถูศาลา <laughs> มานอนอยู่
ก็เขาเจ้า วัดปฏิบัติของเพิ่นเนาะ ที่ไปมันจังไดเนาะ แม่นแล้ว มันก็นอนบ่ได้แล้วเนาะ
เออ
ยังไง จำได้ยัง จำได้ยัง ยังจำไม่ได้อีก ยังจำไม่ได้อีก ไง บรรยากาศงามบ่
โอเคเลยเนี่ย
เออ โอเคนะ โอเคอยู่นะทุกคน
เอ๊ะ มันน่าจะบอกเนาะ บ่ไกลจากจังหวัดเนาะ
มันยัง
อำเภอเมืองอยู่ อำเภอหนองบัวซอแล้วบ่เนี่ย
บริบทมันต่างกันกับแหล่งท่องเที่ยวหม่องอื่นครับ มันมีเงื่อนไขที่บ่ส่งเสริมนะ
อ๋อ
มันยังมีเงื่อนไขที่บ่ส่งเสริมไปสู่การท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติอยู่ บ้านวังทองนี่ วัดถ้ำสหายนี่ คลิปนี้คือยาวแต่ว่า อ้วน อ้วน เข้าสู่ตีนภูแล้วเด้บัดนี้ เฮามีน้ำกินอยู่บ่เนี่ย
มีอยู่
เออ
ห้วยสามพาด โอ้ มาจากนี่ติ ไหลไปหรือไหลมาเนี่ย
ไหลไป ไหลลงตั๊ว สิมาไหลมาจั่งใด เออ
โอ้ จากภูเนาะ โอ้ หญ้าป่าหญ้าก็ต้นอย่างนั้นแหละ
แม่น ถูกต้อง โอ้ หม่องนี้ก็งามแท้
โอ้ย มา ผมมาถ่าย
บ่ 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 อันนี้โพดเลย บางเทื่อความสะดวกสำบายแบบนั้นมัน นี่เด้ ภู จิบกาแฟแลภูนี่ จำได้ไป จำได้ไป
โอ้ย บ่ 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 บ่เคยมา
นั่น
บ่เคยมาเด้อ
โอ้ย
บอกเลยบ่เคยมา บ่ได้คุ้นเคยเลยเด้อ เห็นว่าเฒ่าบ่ได้ลืมทำกันนั่นเด้
โอ้
มากับไผ มากับไผ
มาเหมือนทุกคนนั่นล่ะ
เอ้ย กูเล่ก็มา
แม่น
บอกตามกูเล่มานะฉัน โอ้ มันรถบ่หลาย มีแต่ปั่นจักรยานเนี่ย
ถ้าอยู่บริเวณนี้ เฮาหาข้อมูลบ่ล่ะ ตรงกางเต็นท์น่ะ
เดี๋ยวมันวิวก่อน
มันวิวก่อนบ่
หาแล้วบ่ เสิร์ชหาแล้วบ่
บ่
จุดกางเต็นท์ผาสิงห์ แสดงว่ามันบ่แม่นเขตอุทยานแม่นบ่
ครับ ครับ เป็นชุมชนหมู่บ้านเด้
เออ
เป็นหมู่บ้าน
อาจจะเป็นป่าสงวนแบบนี้นะ บ่แม่นอุทยาน จิบแฟแล้ว
ผาสิงห์นั่น 3 กิโลแล้ว ไปบ่ เจอมีหม่องกางเต็นท์ไหม
เออ มันโดนๆ ว่าจัดการแล้ว สิงามอยู่มั้ง มันต้อง จ้า เดี๋ยวเห็นร้านกาแฟว่ะ
เอ้ย ปิดคลิปก่อน มันสิยาวโพด คลิปก่อน ปิดคลิปก่อน ยาวไปแล้ว ยาวไปแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไปนะแม่
ติดตามคลิปหน้าครับ
รับรองมีอะไรเด็ดๆ
นี่ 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 ฮอดนี่
เด็ดสุดยอดเลย เออ ต้นไม้เยอะ
เออ นะ ว่า โอ้ย ว่าจะปิดคลิปยามใดวิวงามแท้เว้ย เสียดายเว้ย โอ้ย
อะไรหยังเนี่ย
หยังเนี่ย
ลานธรรม
ลานธรรมตาดทอง หยัง
โอ้ ลานธรรม
วัดบ่
โอ้ มาแล้วเนี่ย คักแท้
เอากางเต็นท์บ่ได้บ่วะ นี่พี่จำได้ไป พี่มาน้ำตกนี่ไป นี่ นี่ นี่ละ นี่ละ พี่มาไป จำได้ไป นั่น อ๋อ
เนี่ยมายัดเยียดให้เอามานะเดี๋ยวนี้ ทีนี้เอาหมดมีความรู้สึกว่าได้มาเนี่ย
เฮาฮอดตรงนั้นล่ะ เฮาสุดหม่องหั้น แล้วเฮาก็โค้งกลับ
ได้ไปเล่นน้ำตกปะ
บ่ บ่มีน้ำ
สงสัยบ่มีแนวประทับใจบ่ ก็เลยบ่จื่อ ถ้ามาหวะ
เออ
11 กิโลมันหยังเนาะบัดนี้ หนองบัวซอบ่
ก็อัน ผมไปแล้ว จิบกาแฟแลภูนะ ร้านน่ะ ผมไปแล้วเด้
ร้านไหน
ก็ร้านที่เขาเพ้นป้ายน่ะ
เอ้า
ไปมาแล้ว
มันบอกอีก 3 กิโล
แม่น แม่น ผมไปมาแล้ว มันสิมีหม่องอันนั้นอยู่แบบ แต่ว่า เดี๋ยวเด้อ
โอ้ มันจะอยู่ได้ปะ
โอ้ย เซาเนี่ย ยุงหลายปานนี้ มาอยู่
ป่า อย่างป่ายาง แสดงว่าเป็นป่าสงวน เป็น สปก. นั่นแหละ ยาง ยางหลาย ทางนี้ระวังอันตรายเด้อ ชิดซ้ายไว้เด้อเนี่ย มักกินเล่นมาทางขวานี่ มักง่ายเลยเนี่ย
อย่างอีก 1 กิโล